สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับอุ๋งอิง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  เหมือนเดิมเช่นเคยครับช่องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาอัปเดตบ้านใหญ่ที่นี่ ไปอัปเดตงานล่องน้ำกัน ไม่ให้กดร้องไม่ให้กดร้อง ไปเบิ่งให้พม่าแล้วเห็ดหอดใส่แล้วครับ พม่าสวัสดีครับ
ครับ
เห็ดหยังเนาะงอมๆแง้มๆอยู่ผู้เดียวเนาะ
กำลังเดีย ให้หัว ย่าง สิไปหา ไอ้ ขอต่อตรงมาใส่ ยืดไอ้ ปลาออกไป
โอ้ซอปลา นี่ครับ ร่องน้ำ มาตรฐาน ระบบระบายน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยับ ขยับขยัน คือ หาระดับจับระดับ ให้ให้มันเสร็จ
น้ำก็สิบ่ขังก็บัดนี้เนาะ
ครับงาน
อ๋อมันบ่ถึงกันบ่มองช่วงช่วงสุดท้ายแล้วมันบ่
ตัวละ
ก็เลยสิเอายืดออกมาเองหน่อย มันบ่ถึง จัดระเบียบสังคม ยกออกมาไว้ด้านนอกแล้วบ่ถึงครับ เอา ท่อตรงมาใส่ ก็ยืดท่อออกมาอีกหน่อย
จะไปหา ไปเบิ่งเพราะว่า ขึ้นหน่อยมาใส่ ขอต่อตรง ทีโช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  หลับปั๊บ จบ <laughs> น้ำจบ
เพื่อนเพื่อนสิเทอีกอยู่มันบ่นี่ เฮ็ดอยู่บ่
จับระดับ
เออจับระดับแล้วก็จัง
สลบ
เท
จึงเคย
อืม ลอก นี่
มานี่ก็ดี บอกอ้ายด้วยด้วย
ตรวจงานติ
ซื้อเล็กซื้อเล็กฉากก็เล็กแปรมาให้นะ
โอ้ติ
จะทำอะไรพ่อ เดี๋ยวตะแกรงใส่บับ
อืมตะแกรงใส่ตะแกรงด้านบนเด้ครอบปิดปิดด้านบนเนาะคนจังสิบ่ย่างลมบัวลงนี่โอ้ยบาดได้เด้
ที่ด้านบน
คันบ่ปิดไว้นี่
เฮ้ย
บาดได้เด้
บานแล้วขา
กวกเด้อว้าย
ที่ด้านบนครับ น้ำมันก็ มันง่าย เป็นบางน้ำเสีย
เป็นได้วัน นายพัน ทางหนูเป็นไง
สามขาดหนึ่ง
ได้สามขาดตัวหนึ่ง
ได้ ได้สามขาดตัวหนึ่งเสียสอง
อืม เสียอีกสอง แม่
เพราะว่ามันยางหาใส่
มันหลายไปนั่นติหนูแม่
ก็บ่เห็น หลาย
โอ้ย
ว่าเมื่อแรกเนี่ยบัก ลูกน้องไฟล้ม ไฟล้มเห็นหลายๆนั่นน่ะ ไปก็บ่มัดเลยนะ
อืม
เว้ยมึงไปกูก็ไปกันล่ะเพิ่นว่า ไปดูหนู
<laughs>
แล้วเอาไปมันลบเพื่อนเลย
อืม
สามตัว
โอ้จัดการแล้วเหรอ
จัดการแล้วจัดเมื่อไป เห็น พยายามบวกนี่ไปอ่ะ ผู้ใดมาลักของเดี๋ยวเออลักของก็สิ ไปห้องกากาจังซี่เขาสิปืนยิงคว้าเอาไปห้องใส่เขา ห้องหลายเที่ยถึงหมาเฮา ห้องหลายเที่ยหลายเที่ยแย่งไฟสายบอกไงน่ะพาด โอ้ยว่าผู้ใด มาห้องกากา
เออจะลบผู้ใดบ่
จัดเลย
อย่าไม่ห้องใช่บ่ลบไอ้ประมาทเด้อ
เออ
<laughs> โอ้จาดกันเองตัวนี้
ห้องมันห้องมันตายยังเลย
<laughs> มาได้แท้จาดกันเองตัวนี้
ผู้ใดสิกล้าเขาเขามาหากินอยู่ในโดมนี่เลย
อืม
ปืนยิงคว้าไปแล้ว
อืม
ไหวว่า
อืม
พ่อที่ว่าแม่น เอารถจอดที่นี่ เอายางเขาจะหุ่นเนี่ย มาเห็นรถจังเศร้าจังจังเศร้าเอิญ
อ๋อ
หัวขวนกันได้ป่ะ
เพราะว่ามันย่างใส่ย่างเลาะอยู่ใส่ข้างนอกติ
อยู่อยู่ข้างในเดียว
เอาข้างในติ
บ่ได้ขึ้น
เอามันมีหนูอยู่ที่ข้างใน
นี่เบิ่งเบิ่งแล้วเป็น คัน แต่ว่าทางนี้คนบ่ทันได้กวน
อืม
คนบ่ทันกวนข้างนอกมันเลยบ่เข้ามาข้างใน
อืม
เขาใส่เขาใส่อยู่หน้าเขาแตกแซวแซวอยู่ข้างหน้าไปเลยเบิ่งแล้วว่า
หนูหลายอยู่ว่าหนูพ่อคนอยู่บ่
มันม่านอยู่ตัว เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วห้อยเที่ยวใหม่เนาะ
อืม
ดึกอยู่หั่นตัวนึง นี่
อืม
โอ้ย ส้มเขาทายตัวนึงใส่อีกมันก็น่าวะ ยังเศร้าไปได้สอง
<laughs> อืมโอ้แน่นอนเลย หากินมันเว้ย
เสียดายตัวนี้แล้วบอกกัน ร้อนนั่น จอบให้นะแล้ว มันติดแล้วมัน มาเอาบ่ทัน
เอาไว้อยู่ตัวใหญ่ดิ
มันดีมันตัวใหญ่เลยมันดีครับ
<laughs> เอาไว้กันไปพี่น้องหาอยู่หากินวิถีชีวิตวิถีคนอีสานเฮาห่างหนูครับพี่น้องน้ำน้ำแก้วเขาเนาะ อืม อาหารสันเลือดมันขนาดตัว
เนี่ยแต่มันนั่น พอเอาปืนล้มมาพอพอห่างเด้
อืม
ยังไป
สับ
จึงยี่ดีกันเห็นสามตัว
อืม
คือตอนปืนยาวๆ
อืม
ปั๊บจะบาดเลย
แล้วมันทันได้มาติ
มาเลย
ติ
โดนบ่ลวกกับปุ่นกินอยู่
โอ้เดี๋ยวโอ้ยมาส่งเสียงเลยเว้ย โอ้
ว่าสิต้มเส้น
ยอักอยู่อักกินตัวนี้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
ของผมได้แล้วเด้อผมเอาแล้ว
สวัสดีค่ะนั่นแหละของอยู่ในหัน
สวัสดีครับเอาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว่าสิต้มเส้นกินกับตำส้มเดี๋ยวมันตำข้าวใหม่มันก็ดอกส้มก็ดอก
ว้า โอ้ยอักอยู่อักกินมาส่งเสียงจังหน่อยนะเว้ย
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เส้นอะไรมีมีโคราชติเนี่ย
บออันขนมข้าวปุ้นน่ะนะ
ข้าวปุ้นมันเส้นมีได้นี่ไหม
ขนมจีนขนมจีนเส้น
แม่นอยู่ติ
แม่นขนมจีนเส้น
เอาเหรอคือมันก็จังเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแต่
ก็คืออยู่นั่นติแต่ว่าเป็นขนมจีนขนมจีนเป็นว่าขนมจีน
อืม
แห้งอะนะขนมจีนแห้งจะมาต้ม
อื ม
ต้มกินกับตำส้มบักหุ่งอะ
ครับ
พอดีตาสิตำส้มบักหุ่งบัดนี้
คือบ่ว่ากินข้าวมาแล้ว โอ้ยแม่มันก็ได้
<laughs> กำลังสิตำส้มบักหุ่งบัดนี้โอ้ยบ่มีแนวกินกับ
อืม
เลยเอาหมี่มาต้ม เอาเอาข้าวปุ้น
ผมเลยกินข้าวมาว่าหั่นกินข้าวกับลาบ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นลาบหยัง
ลาบอยู่ข้างร้านฟ้าใสนี่ไหม
บ่โอ้
ฟ้าใสเก่านี่ไหม
มื้อเช้าคือบ่เห็นเขามา
ผมไปงานมาตีสี่กว่า
บ่
ตอนนี้จะนอน
อืมมานอนกำลังพักผ่อนกำตื่น
แม่น นี่ก็ยังเบลอๆอยู่เดะนี่
ตื่นขึ้นก็มา
ครับอืม
มารอบแรกมันยังค่อยบ่มันค่อยนอนอิ่ม
ครับ
ค่ำๆนี่ยังนอน
ก็ต้มหลายแต่กินเบิดได้เด้อ
มันเป็นห่อหนึ่งต้มเบิดห่อหนึ่งไปเลยกินบ่เบิดดอก
อืม
กินบ่เบิดดอกแต่ว่าก็ต้มอันเพื่อผู้ใดอยากก็กิน
ครับ
กินกับ น้ำยามันนะน้ำยาปลากระป๋องน้ำยากะทิ
อืม ครับเอาเอาแซ่บๆแม่แซ่บๆโอ้ผมอิ่มแล้ว
น้ำยากะทินี่กินบ่กินบ่ น้ำยากะทิปลากะทะ น้ำยากระป๋องอ่ะ
อ๋อครับครับครับเอาเอาเอาแซ่บๆแม่แซ่บๆครับ
อืมกินน้ำยากระป๋องได้เลย เฮ็ดไว้ผู้ใดอยากก็กิน
อัปเดตบ้านใหญ่พี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับมีหยังอัปเดตก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ